สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้มาดูสูตรสูตรหลักสิบล่างนะคะ เป็นชุดมาตรฐานนะ อาจารย์จะเริ่มลุยล่างให้นะคะ อ่ะ แนวทางของหลักสิบล่าง อาจารย์จะวางให้ทั้งหมดเจ็ดสูตรด้วยกัน เป็นสูตรเก่าทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ได้มีสูตรไหนเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลย อาจารย์จะเปิดด้วยสูตรพิสดารนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรระยะเอ่อยาวนะ ประมาณ ยี่สิบห้า งวด สูตรพิสดารนี้หลุดไปหนึ่งงวดนะคะ เคยหลุดไปหนึ่งงวด แล้วก็กลับมาเดินอยู่ สองสาม งวด เดี๋ยวก็เรามาเช็คดูว่างวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะคะ อาจมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ตั้งแต่งวดที่ออก แปดศูนย์ นะ ห้าห้าเจ็ดสามเก้าเก้า ไล่มานะคะ ตามนี้เลย ระยะทางการเดินก็ เข้านะมาสะดุดที่งวดที่ออก แปดห้า อ่ะ แปดห้า นะคะ ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็กลับมาเข้าที่ แปดเก้า หกหนึ่ง ศูนย์เก้า สี่สาม สำหรับงวดนี้อยู่ตรงนี้นะที่เป็นดินสอ จริงๆอาจารย์ไปเปิดใหม่แล้วนะ เนี่ยดูตรงนี้ก่อน สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า เราจะได้ดูแนวทางของตัวเลขเนาะ ดู ตรงไหนมันมานานๆอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงไหนมันเพิ่งมา หก แล้วก็ย้ายมาด้านหน้านี้สองงวดติดกันเลย ศูนย์เก้า แล้วก็ สี่สาม งวดที่แล้วอาจารย์ก็วางสูตรนี้ให้นะคะ ในแนวทางชุดมาตรฐานเช่นกันเนาะ สังเกตสูตรนี้นะคะ จะไม่มีแนวทางของเลขเก้านะคะ เลขเก้าที่เราชอบนะ ไม่มีเลขเก้านะคะ แต่สูตรมันก็เคยหลุดไปหนึ่งงวดเนาะ อาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินต่อก็เลขที่เรานั่นไว้เลย แต่อาจารย์จะกันให้นะคะ เพราะตอนนี้เราเพิ่งได้ตัวเดียวหลักสิบเนาะ หลุดหนึ่งงวดในชุดสูตรนี้นะ สูตรพิสดารนี่นะคะ ก็คือสูตรนี้ สูตรแรกนี่แหละ ต่อไปสูตรที่สองเลยนะ สูตรที่สองก็คือ เล่มหกนะ เดี๋ยวอาจารย์ไล่ไปก่อน เล่มหก เล่มหกก็จะเป็นสูตรสูตรนี้นะ สูตรนี้จะยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่ออก ติดนะ สามศูนย์เลยเนาะ สามศูนย์ไล่ไปเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือสิบเจ็ดงวดรวดนะที่เข้า นี่ค่ะ การสไลด์ไปเนาะสิบเจ็ดงวดนะคะ งวดที่แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้เนาะมีดับสองอาจารย์ขีดดินสอออกไปแล้วดับห้านะคะ งวดตรงนี้นะมีดับสองดับห้าอ่ะก็เหลือ หนึ่งสองสามสี่หกนะออกที่สี่สาม อันนี้ยังไม่ได้ใส่สีเนาะสี่สาม ต่อไปสำหรับงวดนี้นะอ่ะ มีด้วยเนาะเลขเก้าก็มีเลขหกก็มีฮะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แบบนับเรียงตัวจะไม่มีนะดับดับหลักสิบล่างเลขหนึ่งนะสำหรับงวดนี้แต่มันไม่มีตัวตัดนะ ก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้จะเป็นสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง โอเค สองสูตรแล้วเนาะอันนี้ก็จะไปเล่มสิบสองนะ เล่มสิบสองเป็นสูตรที่สาม สูตรนี้หลุดติดกันสองงวดแล้วกลับมาเดินสี่งวดรวดนะคะงวดที่แล้วอาจารย์ก็วางสูตรนี้ให้เหมือนกันนะ แล้วก็วางหลากหลายสูตรเลยด้วยอาจารย์จะคัดเฉพาะสูตรที่เข้าที่ออกสี่สามมาวางให้สำหรับงวดที่ที่เข้าของงวดที่แล้วสี่สามงวดนี้ใช่ว่าจะเดินนะคะท่านผู้ชมบางทีอาจจะไม่มาครบทุกสูตร เอาแต่ เราก็ลองเลือกดูเนาะ นะคะเก้าหนึ่งนะหลุดมา มาอยู่ที่หน่วยเนาะแต่ตัวงวดที่ออกแปดห้านี่คือคือหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพอแปดเก้าเดินหกหนึ่งเดินศูนย์เก้าเดินแล้วสี่สามเดินตัวสุดท้ายนี่เลยเกือบไปนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สี่สาม ตัดดับไปก็มีสองเก้าห้าเนาะเหลือสองหนึ่งสี่นะ นี่ตามนี้ สำหรับงวดนี้ก็หนึ่งหกแปดสี่ศูนย์สามสามารถตัดหนึ่งออกไปได้ตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจับชนก่อนเราค่อยตัดทีหลังอาจารย์เขียนมาให้แล้วแล้วก็ดับเฉพาะหลักสิบนะเลขหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น เออสิบสองนี่นะหนึ่งหกแปดสี่ศูนย์สามนะคะเป็นสูตรที่สามแล้ว หนึ่งสองสาม อ่ามีแนวทางเลขหกเนี่ยเลขเก้าไม่มีค่ะท่านผู้ชมหกมีติดกันสามสูตรละ อ่า ต่อไป อันนี้อาจารย์คัดเลือกมานะแต่ว่าที่สูตรที่อาจารย์คัดเลือกมาไม่ใช่ว่ามันจะต้องเดินทุกสูตรนะท่านผู้ชมบางทีมันอาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด ไปอะไรอย่างนี้นะเลขมันก็จะเพี้ยนเพี้ยนไปเนาะแต่ถ้ามันเข้าทุกสูตรมันก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็คัดเลือกสูตรนั้นแล้วไปจับชนกันในใส่กระดาษเองนะคะ อ่าตอนนี้ก็คือ ตรงนี้มี เขาเรียกอะไรหนึ่งคงที่นะบวก อ่า เล่มสิบสองผ่านนะคะ ต่อมาเป็นเล่มที่ยี่สิบสอง เล่มที่ยี่สิบสองนี่ก็ จะเดินตั้งแต่งวดที่ออกสามศูนย์อ่ะอันนี้ก็ใช้นะลองไปดูในคลิปเก่าๆนะที่อาจารย์วางให้สามศูนย์นะ หลักสิบก็จะเดินทุกงวดเลยนะ ถ้าเอาตั้งแต่งวดที่ออกหกห้ามันจะหลุดไปหนึ่งงวดแต่ตั้งแต่ที่หลุดไปนะเนี่ยหลุดตรงเนี้ย หกห้าเก้าเก้าพอศูนย์เก้ามันหลุดนะคะแต่ถ้าเอาไม่หลุดเลยก็ตั้งแต่สามศูนย์นี่แหละ สามศูนย์ไล่มานะคะ ก็หลายงวดอยู่ประมาณยี่สิบงวดได้นะคะท่านผู้ชมนี่มาทุกงวดเลยนะ ตอนนี้มันยี่สิบเอ็ดงวด หลุดไปหนึ่งงวดแต่ว่าไงยี่สิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งงวดนะ สำหรับงวดนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้ก็นับเรียงตัวเหมือนกันเลขเริ่มตั้งแต่เลขห้าขึ้นไปนะคะตัวที่ไม่ไม่น่าจะมาในหลักสิบก็มีหนึ่งสองสามสี่นะตอนนี้ส่วนตรงนี้ได้หมดนะจะเป็นตัวไหนเท่านั้นเองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ จำเขียนไว้นี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ไปสู่ที่สี่ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุดอ่ะ มาชิงกันเนาะ เสียดายสูตรนะคะท่านผู้ชมอันไหนมันเข้าอาจารย์ก็วางต่ออันนี้งวดที่แล้วอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้นะคะที่อาจารย์อธิบายไป อ่าตั้งแต่งวดที่ออกหกสองใช่ไหมตรงนี้ที่อธิบายอธิบายไปว่ามันมีทั้งหมดห้าตัวมันยังไม่ครบมาตรฐานมันออกหกหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ก็พักไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่เข้าในห้าตัวนี้ แล้วงวดที่สองก็ออกมาที่ศูนย์เก้าทำได้สามห้าเก้าหนึ่งหกก็ไม่เข้าอีกนะคะก็พักสูตรไว้เอ่อพอ พองวดที่อ่าพอสองอันนี้อาจารย์ลองมาเช็คดูถ้าเป็นบวกสี่นะสองบวกสี่เป็นหกเข้าค่ะออกหกหนึ่งและอันนี้ก็เป็นหกนะบวกกับสี่ก็เป็นสิบนะได้ศูนย์ออกศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นจะเป็นเข้าในเครือข่ายของมาตรฐานนะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ เอ่อเจ็ดนะบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะใครได้ดูสูตรนี้ก็โอเคไปเนาะตอนนี้เรามาดูงวดที่สิบหกนะ อาจารย์บวกมาได้ที่เลขสาม สามบวกสองเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดแล้วหนึ่งบวกห้าเป็นหกอันนี้คู่ตัวแทนกันหกตัวนี้ต้องบวกที่สี่นะเป็นสิบ ก็จะได้สามห้าเก้าหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์อ่าอันนี้ก็จะมีทั้งหกนะแล้วก็ทั้งเก้านะให้ท่านผู้ชมได้เลือกเลยนะโอเคนะยังไม่ถือว่าจะยังไม่หลุดนะคะถ้าเข้าเครือข่ายของมาตรฐานก็คือ สาม ห้าเก้าหนึ่งหกศูนย์นี่เลยเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรสามดาวนะถ้าเราปรับเป็นเข้ามาตรฐานแล้วมันเดินดีนะคะท่านผู้ชมนี่ตามนี้เลยนะ โอเค งวดนี้อาจารย์คิดว่าไม่ยากเนาะแต่ว่าเราอาจจะกันหลักสิบไว้ถึงถึงสองตัวนะคะ แล้วก็แนวทางของหลักหน่วยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอาจารย์วางไปให้แล้วล่ะหลักหน่วยที่เข้าของงวดที่แล้วนะคะของเก่ามันเข้าอยู่นะหลักหน่วยล่าง ต่อมาเรามาดูเล่มสิบเนาะเป็นสูตรที่หก เล่มสิบสูตรที่หกนะ เดี๋ยวนะเล่มสิบ อยู่ไหนแล้วเล่มสิบ สูตรที่หก เริ่มที่ เจ็ดแปดเก้า หนึ่งหกศูนย์โอเคนี่ค่ะสูตรนี้อาจารย์ก็จริงๆก็ชอบนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่มันเริ่มเป็นเริ่มเป็นงวดที่หนึ่งนะคะตั้งแต่งวดนี้เลย งวดที่ออกศูนย์แปด ศูนย์แปดหนึ่งสี่นี่คือสูตรที่งวดที่หนึ่งนะยาวมาจนกระทั่งถึง สามศูนย์นี่นะคะ สามศูนย์นี่ออก เข้ามาทั้งหมดในสิบสี่งวดนะคะสิบสี่งวดแล้วก็มาขึ้นหน้านี้ หนึ่งหกก็เข้าหกสองเข้าหนึ่งหนึ่งเข้าพอหกเจ็ดแล้วหลุดนะคะมากระยะหนึ่งพอสมควร สิบสี่แล้วสิบ เออ สามศูนย์ ตรงตรงสองสองงวดนี้นะคะท่านผู้ชมมันมาที่หน่วยนะมันมาที่หน่วยนะคะ แล้วมันก็จะมาเข้าที่สิบตรงหนึ่งหนึ่งแล้วก็ติดหน่วยด้วยถ้าแนวทางของหน่วยนะ แล้วก็งวดที่สิบแปดนี้ก็หลุดไปนะคะหลุดไปพองวดที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ยังชอบสูตรนี้นะมันก็กลับมาเดินติดติดกันหลายงวดเลยนะถึงถึงหกหนึ่งนี่เลยนะ พองวดที่ออกเนี่ยโหอาจารย์ก็ไล่มาเต็มพิกัดเลยเนาะงวดนี้หลุดไปนะคะงวดที่ออกศูนย์เก้าสูตรนี้หลุดนะคะอันนี้เป็นสูตรณบัดนี้ก็สามสิบงวดแล้วนะคะงวดที่สามสิบแล้วเนี่ยตรงนี้ สามสิบงวดก็มี หลุดก็มีนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเวลามันเข้ามันก็เข้าติดกันระยะยาวๆนะ อ่าอันนี้แล้วงวดที่ออก สี่สามเนี่ยสูตรนี้กลับมาเดินนะสี่สามค่ะ สี่สามมาสองตัวเลยนะคะสี่สามนะ งวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกศูนย์อาจารย์คิดว่าขอใช้ดินสอนะคิดว่าน่าเข้านะจะเป็นตัวไหนเท่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นเข้านะงวดสูตรนี้นะ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกศูนย์ นี่ค่ะสูตรที่หกอาจารย์ให้ไปแค่สองดาวนะเหมือนสูตรงวดเออเหมือนเล่มที่สิบสองสูตรที่สามนี่อันนี้หกเลยนะเหลือเหลืออีกสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง ถ้าไม่วางมันก็เสียดายเนาะเอามาเคลียร์เอาเองนะ สูตรนี้นะท่านผู้ชมจะเป็นเลขเรียงแต่ตัวสูตรมันง่ายนะคะท่านผู้ชมมันเอาแค่จุดสองจุดมาบวกกันโอกาสการหลุดมันเยอะนะ มันก็เดินมาจนถึงงวดที่แล้วนะสำหรับงวดที่ถ้าเข้าก็ฟันไปในตัวเดียวนะคะถ้าไม่เข้าก็ ก็ อาจจะมีการหลุดบ้าง เออสูตรมันใช้แค่ตัวสองตัวบวกกันนะ สี่ หก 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 สี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า และสี่ สี่ สามเนี่ย งวดนี้จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาบรรจบที่เลขหก ครั้งที่แล้วก็มาตรงนี้จะมาแถบตัวไหนในจำนวนนี้ ถ้าหลักสิบเลขหนึ่งก็เอาอยู่นะ แล้วก็จระเข้ฟาดหางก็สาม ดับระยะยาวก็สี่ อันนี้มีเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะมันไม่ไม่มีเนาะ ก็ตามนี้ อาจารย์เอาตามตามสูตรนะ อาจจะมีอาจจะเข้านะ ถ้าเข้าก็เป็นตัวเดียวเลยค่ะที่หมายตาไว้ก็คือเลขหกเนี่ยนะ อันนี้จะเป็นสูตรที่เจ็ด สูตรนี้อยู่ในเล่ม Infinity นะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์จะลองเช็คดูให้นะ แนวทางของเลขหนึ่ง เดี๋ยวลดลงไปหน่อยเนาะ แล้วเลื่อนขึ้นไปนะคะ ดับสิบล่างสำหรับงวดนี้นะ คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง ดับสิบล่างที่อาจารย์ทำมานี่ก็หลายงวดอยู่นะ เออสี่สิบงวดเนาะ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง สี่สิบงวด เอาอยู่นะ ดับตัวเดียวนะ ตั้งแต่งวดที่ออกห้าสามนะ หลักหน่วยมาได้นะ หลักหน่วยมาได้แต่หลักสิบจะเอาอยู่ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งยันงวดที่ยี่สิบห้านี่ก็อยู่ทุกงวดนะ ต่อไปก็เปิดเป็นงวดที่ยี่สิบหก นะคะ งวดที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไล่มาจนถึงงวดที่สี่สิบเนี่ย ก็เอาอยู่ทุกงวดนะ งวดนี้จะเป็นแนวทางของ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง อันนี้งวดที่แล้วเลขห้านะเอาอยู่ อาจารย์วางให้นะ วางให้ทุกงวดเลยเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางของเลขหนึ่งเดี๋ยวใส่สีไว้ให้นะ เลขหนึ่ง ถึงจะไม่ชอบยังไง แล้วก็ลองเช็คดูตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะ หนึ่งนะ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งมีถึงห้าตัวนะในเจ็ดตัว แต่ อาจารย์ไม่ใช้นะสำหรับงวดนี้ ถ้าหลุดไปยังไงก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะ สอง สอง มีอยู่หนึ่งสูตรนะ สูตรนี้เลยเนี่ย เลขต่ำๆเนี่ยนะคะ ก็หนึ่งสูตรก็ไม่น่าเอานะคะ ต่อไปเลขสาม มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ สามมีสี่สูตรเนาะ สี่สูตรก็ครึ่งครึ่งหนังสือว่าน้อย เลขสี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่มีสามอย่างน้อยกับเลขสามก็ไม่ใช้นะคะ แล้วก็สี่ดับระยะยาวด้วยนะคะ สี่ดับระยะยาวตัดออกไปเลย แล้วก็เลขห้า ห้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า ห้ามีห้าสูตรนะ เก็บไว้ก่อนเนาะเลขห้า ต่อไปเลขหกเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะ เลขหก หนึ่งก็ตัดไปนะ เพราะมันเจอดับหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกนะคะ มีเจ็ดสูตร คือเต็มพิกัดที่ที่อาจารย์วางไว้ให้ ถ้ามันพร้อมใจกันเข้าหกถึงจะมา ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเลขมันก็จะเพี้ยนไปนะคะ เพราะว่ามันจำนวนสุจำนวนมันเยอะนะคะ อันนี้อาจารย์เอาของเก่าที่เข้าของงวดที่แล้วทั้งสิ้นเลยนะคะ มาทำการ เอ่อคำนวณใหม่ให้นะ แล้วก็เอามาเช็คดูนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกไว้นะแนวทางของเลขหกตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเต็มพิกัดเจ็ดสูตร ต่อไปเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรเนาะ เลขเจ็ดมีสี่สูตร แล้วก็ดับขาดล่างด้วยนะคะ ดับขาดล่างตัดออกไปเลยเนาะ เลขเจ็ด ต่อไปเลขแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขแปดมีห้าสูตรนะ ห้าสูตรก็เท่าเลขห้าเลขหนึ่งนะ อ่า ไม่ ไม่ ไม่เอานะคะ ห้าก็จะไม่เอาไปด้วยนะคะ เพราะอาจารย์จะงวดนี้จะตามสูตรขอรวยด้วยคนนะคะ ขอรวยด้วยคนนะ งวดที่แล้วอาจารย์ก็กะจะตามนะ บางครั้งก็มีใจรวนเลนะคะ งวดนี้ไงก็ปักใจไปที่ขอรวยด้วยคนเนาะ ต่อไปเลขเก้านะคะ ใน ในคลิปของชุดมาตรฐานนี้เก้าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าจะมีถึงจะมีสี่สูตรนะ ถ้าเทียบกับพวกหกพวกอะไรนี้มันก็ถือว่าน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าสูตรมันไม่เข้าทั้งหมดทุกตัว เก้าก็สวยนะ อาจารย์ก็จะเลือกไว้ด้วยนะ เก้า แต่ถ้าเป็นสูตรมาตรฐานอาจารย์จะให้หกนะ ส่วนสูตรขอรวยด้วยคนอาจารย์จะให้เลขเก้า เพราะฉะนั้นงวดนี้อาจารย์จะให้ถึงสองตัวนะ ว่ามันจะมาทางมาตรฐานครบทุกสูตรเลยหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มาก็เลขเก้า ถ้ามาก็เลขหกนะ ต่อไปเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์มีห้าสูตรนะท่านผู้ชม ห้า เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ไขนิดนึง อ่ะ ศูนย์มีห้า นับไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์มีอยู่ห้าสูตร ศูนย์มีห้าสูตรนะ เดี๋ยวแก้นิดนึงเนาะ มีเวลาอยู่ เดี๋ยวดูเวลาก่อน โอเค เวลาใกล้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วนะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่ง ห้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์มีอยู่ห้านะ พวกนี้ก็ห้า ห้าเยอะสุดก็คือเจ็ดสำรองคือหก หกมันไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์จะไม่ใช้เลยเนาะ อาจารย์จะขอเลือก เพราะว่าในพิสดารนี้ ถ้าเราจะกันเราก็จะขอกันแค่เลขหกตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นศูนย์ก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่เอานะคะ ไม่เอา อันนี้อาจารย์จะให้เด่นในชุดมาตรฐานที่เลขหกนะตัวเดียวเลยนะคะหก จัดไปเลยเนาะหกนะ แล้วถ้าหกมาขยับมาตรงนี้นะเลขหกตัวนี้นะคะหก กลมไว้หกมาจะจับกับอะไรคะท่านผู้ชม หกจะมาคู่กับเลขอะไรในแนวของหลักหน่วยนะนี่หลักสิบนะเดี๋ยวค่อยไปโค้งสุดท้ายให้เนาะอันนี้เอาหลักสิบไปก่อน แล้ว ถ้า เก้าศูนย์หนึ่งพารวยมันมานะแล้วมันจะมีสูตรเด่นนะงวดที่แล้วเป็น รู้สึกจะเป็นสี่ เออสี่ห้าหกนะ สี่ห้าหกมันออกมาที่สี่สามใช่ไหม เด่น ฉันใช้ปากกาเขียนเลยเด่นนะเขียนตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมเด่น อันนี้เป็นเด่นระยะยาวนะก็น่าจะ เออประมาณยี่สิบงวด เด่นตัวนี้นะ ไปประจวบกับเด่นแบบคู่คี่นะ คู่เด่นแบบคู่คี่ก็จะเป็นแนวของเลขคี่นะถ้าเด่นตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปวางให้ครั้งหนึ่งถ้ามันไม่มีเลขหกผสมอยู่ก็คือเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะแบบนับเรียงตัวนะแบบคู่คี่อาจารย์วางไปให้แล้วเนาะอยู่แถวๆนี้แหละนะเดี๋ยวก่อนเอาแค่นี้ก่อน นี่อันนี้คือไม่มีเลขหกนะ นี่ มันไม่มีมันไม่มีเลขหกใช่ไหมก็สามารถจับไปเลยไปหกเก้า หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งแต่ถ้าเป็นหกเก้ามันจะดับคู่ตรงในสูตรที่หนึ่ง ดับคู่ตรงในสูตรที่หนึ่งแต่มันเคยหลุดไปถึงสามงวดอ่ะสามงวด ตัวนี้นะหกเก้า อาจารย์เขียนด้วยดินสอว่าดับคู่ตรง อันนี้มันติดดับคู่ตรงนะแต่มันเคยหลุดไปนะคะเคยหลุดนะ ชอบก็จัดได้นะคะสูตรนี้มันเคยหลุดแต่ถ้าสูตรที่สองเนี่ยไม่มีนะคะคือใช้ได้เอาอยู่นะ ดับคู่ตรงสูตรนี้เคยหลุดมาทั้งหมดสามงวดเดี๋ยวอยู่แถวนี้หรือเปล่า ดับคู่ตรง น่าอยู่นะ เออตรงนี้เนาะ นี่ค่ะตรงนี้ อันนี้จะเป็นสูตรไหนเนี่ยสูตรสูตรหนึ่งนะ สูตรที่หนึ่ง อาจารย์เปิดสูตรหนึ่งก่อน ตัวนี้เลยเนาะนี่ค่ะ ตัวแรกตัวที่สองเนี่ยออกมาที่สี่สามใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้เลยหกเก้า นี่ค่ะ แต่มันเคยหลุดนะงวดที่ออก สี่หกเห็นไหมหลุด อ่าหนึ่งงวดนะ งานนี้จะหลุดแค่งวดเดียว เดี๋ยวดูของเก่า แบบคู่ตรง สูตรที่หนึ่ง ตรงนี้นะคือ เก้าสองเนี่ยออกเก้าสองหลุดนะแล้วก็เก้าเก้านี่เก้าเก้า หลุดหนึ่งงวด สองงวดอ่านอกนั้นเอาอยู่นะ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ เคยหลุดสองงวดแล้วนะอันนี้คือสูตรหนึ่งนะ สองงวดแล้วก็ สามงวดนี่สามงวดนะคะสี่หก ทั้งหมดคือสามงวด ถ้าเกิดหลุดอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่แต่ถ้าเอาอยู่นะคะก็ แล้วไปเนาะเรายังไม่ทราบว่ามันจะออกอะไรใช่ไหมก็รอผลอยู่อันนี้มันหลุดอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะดับคู่ตรงเคยหลุด เขียนไว้เลยนะเคยหลุดสาม งวด อ่าเขียนไว้ให้ตรงนี้นี่นะ ดับคู่ตรงนะเคยหลุดสามงวดแล้วถ้าเป็นหกศูนย์ หกศูนย์ก็ได้อยู่นะสูตรหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไล่ทีละสูตรนะแล้วก็หกหนึ่ง หกหนึ่งก็ได้อยู่อันเนี้ยคือใช้ นี่ขีดไว้เลยก็ได้อันนี้ได้นะ อ้าวหนึ่งนะมันดับจากแต่หลักสิบนะหลักหน่วยมันมันได้นะคะ ก็มีสามตัวนี้ถ้าใครชอบเลขหกนะ ถ้าหกหลักสิบนะ ให้ไปสามชุดนี้ก่อนนะเริ่มต้นเลย หก มันมันเก้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวมันจะมีสูตร อาจารย์ว่าไว้แถวนี้นะเดี๋ยวขอขอเล็งนิดนึงสามเก้าเก้าสามห้า หกเก้าหกสามหกห้าอ้าวมันก็จะ มันอาจจะเต็ง ตัวนี้อาจจะ หลุดจะอาจจะหลุดเป็นงวดที่สี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมอย่าทิ้งนะคะถึงดับคู่ตรงก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะมันมีสูตรเด่นแบบคู่คี่นะมันก็จะเด่นที่เลขเก้าเหมือนกัน อาจารย์เคยวางไปให้เนาะอยู่ตรงไหนไม่รู้ สามตัวนะ เก้าหนึ่งสามกับ เก้าหนึ่งสามกับเก้าสามห้าจะเป็นตรงนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแนวทางหลักสิบเนาะ เนี่ยหลักสิบสองสูตรนี้ก็เดินดีนะคะงวดที่แล้วสี่สามเนี่ยชนถึงสี่ตัวนี้ก็เข้านะคะชนสามตัวก็เคยเข้าที่แปดเก้านะ สามตัวที่ชนนะก็มี สี่หกแปดนี่ตัดแปดไปด้วยเหลือแค่สองตัวก็ออกหกหกนะ นี่ค่ะอันนี้แนวทางของดับหลักสิบนะ วันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะก็ตัดหนึ่งไป สามก็จระเข้ฟาดหางถ้าเอาอยู่ก็เหลือเก้านะคะท่านผู้ชมตัวเดียวเลยเลขเก้าแล้วส่วนสูตรอันนี้เลขหกมันเยอะนะคะเลขเก้ามันก็มีแต่ก็ถือว่าไม่โบไปแค่ที่เดียวก็ตั้งสี่ สี่สูตรนะในเจ็ดสูตรนะ งั้นอาจารย์ก็ตัวที่สองของหลักสิบก็คือเลขเก้า อาจารย์จะให้ไว้นะถ้าเก้าอาจารย์ฟันให้ไปชุดเดียวเลยคือเก้าหก ถ้าเก้าหกเดี๋ยวดูสูตรนี้นะไม่มีแล้วเก้าหก มีแต่เก้าแปดนะเดี๋ยวดูสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่ไม่ยังไม่เคยหลุดเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวอยู่ไหนนะสูตรที่สอง อาจารย์ให้ดูนะเนี่ย อันนี้ก็เข้าหมดเลยตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงสูตรที่งวด เอ่อตั้งแต่ งวดหนึ่งแล้วถึงงวดที่เจ็ดนี่คือเอาอยู่ งวดที่แปดถึงงวดที่สิบสี่ก็เอาอยู่นะคะอันนี้คือสูตรที่สอง อันนี้ก็ แล้วก็มันสิบห้านะคะถึงยี่สิบเอ็ดนี่ก็เอาอยู่ อันนี้ก็ จนถึงสี่สามนะเอาอยู่หมดเลยยังไม่หลุดเลยนะคะสูตรที่เป็นตัวอย่างนี่สูตรหนึ่งนี่หลุดไปสามงวดแล้วเนาะ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะ ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะเดี๋ยว ตรงนี้นะออกที่สี่สาม อ่า สี่สามเนาะ มีแต่สามสี่ที่เป็นตัวกลับนะคะเนี่ยถ้าตัวตรงนี้ได้อยู่นะถือว่าไม่หลุดนะ ถ้าเราชอบอะไรเนี่ยหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง มันจะมีแต่หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมแนวทางของและและถ้าเก้าก็จะเป็นเก้าศูนย์ที่ที่ เออถ้าจะชอบก็ชอบน้อยหน่อยว่าง่ายๆนะอย่างนี้นะ ค่ะ ตามนี้เนาะนี่ อันนี้สูตรที่สองนี่ไม่หลุดเลยนะรอผลอยู่จะออกอะไรนะคะ เลขเหล่านี้นะตั้งแต่ห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามและสามสี่สี่ แล้วก็สี่ห้าด้วยนะ ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงเนาะแบบนี้เนาะ ไม่หลุดเลยนะแต่ถ้าหลุดงวดนี้ก็โอ้โห ก็ประมาณว่า เออ ไม่อยากจะพูดเนาะท่านผู้ชมนะ อ่าถ้าเก้าก็เก้าหกเลยนะคะ เก้าหกนะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งตัวตัวที่ที่เป็นตัวสูตรเด็ดระยะยาว ตรงนี้นะเดี๋ยว มันแม็กไว้เนาะแป๊บหนึ่งเอาอันนี้ออกก่อน เวลาเวลาจะ ตรงนี้เลยนะนี่ค่ะ ชนสองตัวนะชนเก้ากับสามนี่ค่ะ เลขเก้านะ อาจารย์คิดว่าสองงวดนี้น่าจะวิ่งที่เก้ากับวิ่งที่หกนะเนี่ยวิ่งเก้าหรือใครไม่ชอบเลขเก้าก็วิ่งหกสองตัวนี้จะเก้าอะไรจะหกอะไรเนี่ยฮะ วิ่งเก้า ถ้าใครไม่ชอบเลขเก้าก็วิ่งหกนี่แหละสองตัวนี้นะล่าง นี่ วิ่งสองตัวนี้ชอบก็เก้าหก หกเก้า หกเก้ามีเจอดับคู่ตรงเนาะแต่ว่าเอาอยู่หรือเปล่านะคะว่ามันหลุดมาสามครั้งแล้วนะมันอาจจะหลุดก็ได้นะเก้าหกหกเก้าเลยนะท่านผู้ชมนะ ตามนี้เนาะแล้วมีสูตรปลีกย่อยอื่นๆอีกนะเดี๋ยวค่อยทำให้ดูอันนี้ก็มาแนวทางของหลักสิบในชุดมาตรฐานที่อาจารย์จะ เอามาให้เนาะแล้วท่านผู้ชมบางท่านก็อยากจะดูในสูตรพิสดารด้วยว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะใครชอบแนวทางของตัวไหนมีตัดไป ตัดไปนะถ้า ถ้าพิสดารสูตรเดียวนะ ตัดหนึ่งนะดับหลักสิบตัดเจ็ดนะดับขาดล่าง แล้วก็ ดับจระเข้ฟาดหางสาม ดับระยะยาวสี่ เหลือหก มีตัวไหนให้ตัดอีก นี่ค่ะก็จะเหลือหกที่สวยๆเนี่ย อ่าหก แปดแล้วก็ห้าอ่าอืม ตามนี้เนาะมีตรงไหนอีก แต่อาจารย์คิดว่าเราต้องอิงสูตรอื่นๆด้วยนะ ก็ก็เน้นไปสองตัวนี้แหละหก เป็นตัววิ่งทั้งคู่เลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ทำมาฝากให้เนาะ อ่าลองพิจารณาเลือกตัวที่ตัวเองชอบเลยนะคะ งานนี้อาจารย์ให้หลักสิบสองตัวนะคือเลขหกอะไรก็ว่าไปหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเก้าก็เก้าหกชุดเดียวนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ